สวัสดีครับยูกู Awesome ที วี วันนี้จะมาสรุปในเรื่องของเกม The Bathhouse หรือว่าสาวดูแลโรงอาบน้ำและบ้านสยองในเรื่องจะเล่าถึงเหตุการณ์ของสาวพนักงานออฟฟิศที่ชื่อว่าอากิมุระอามินะ สาวสวยคนนี้ต้องลาออกจากงานมาเนื่องจากมีปัญหาสุขภาพ และเธอไม่มีเงินเหลือติดตัว และได้พบว่ามีใบสมัครงานที่ให้ไปดูแลโรงอาบน้ำแลกกับที่พักฟรี โดยในฉากเปิดเรื่องของเกมนั้นจะได้พบว่ามีชายปริศนาที่กำลังฟาดแส้บางสิ่งบางอย่างอยู่ หลังจากนั้นมาอินะจะเดินทางมาที่หอพักแล้วก็ยกข้าวของไปที่ห้องหมายเลข สองศูนย์สาม ครับ เราจะได้เห็นชายปริศนาที่สวมหมวกแล้วก็สูบบุหรี่มองเราอยู่ เมื่อเราเดินไปที่หน้าประตูของห้อง สองศูนย์สาม ก็ได้พบกับเจ้าของหอพักที่ได้มาพูดคุยกับเราว่าให้เราไปที่โรงอาบน้ำหลังจากที่วางของเสร็จแล้ว ก็ได้มอบกุญแจหมายเลขห้อง สองศูนย์สาม ให้เรา แล้วก็บอกว่าให้ไปเจอกันที่โรงอาบน้ำนะครับ มาอินะจะเดินเข้าไปในห้องหมายเลข สองศูนย์สาม และได้วางกล่องสัมภาระของตัวเอง มาอินะจะเห็นรูบางอย่างที่ทะลุไปอีกห้องหนึ่ง แล้วเหมือนจะมีเส้นผมออกมาด้วย เมื่อไปสำรวจในตรงนั้นก็จะไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นเราก็จะออกมาจากห้องแล้วทำให้มาอินะนั้นต้องเดินไปทำงานที่โรงอาบน้ำครับ ซึ่งในเส้นทางของหอพักกับโรงอาบน้ำก็จะเจอกับถนนที่เป็นชานเมืองเล็กๆ แล้วก็จะได้ยินเสียงตะโกนของลิงที่อยู่ตรงบันไดนะครับ มาอินะได้เดินขึ้นไปตรงบันไดก็ได้พบว่ามีศาลเจ้าที่มีพระดูแลอยู่นะครับ จากนั้นมาอินะจะเดินลงมาที่โรงอาบน้ำนะครับ เมื่อเข้าไปในประตูของโรงอาบน้ำเนี่ยจะเป็นประตูที่มีการแยกฝั่งชายฝั่งหญิงอย่างชัดเจน เมื่อมาอินะมาถึงที่โรงอาบน้ำก็ได้พูดคุยกับเจ้าของหอพักที่ได้อธิบายว่าในหอพักของเขาเนี่ยไม่มีห้องอาบน้ำ ซึ่งหมายความว่าหลังจากที่มาอินะได้ทำความสะอาดแล้วก็ดูแลโรงอาบน้ำจนเสร็จเนี่ยเธอสามารถที่จะอาบน้ำเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะปิดโรงอาบน้ำนั่นเอง ซึ่งนั่นก็จะเป็นเป้าหมายของเกมนี้นะครับที่เราทำการดูแลโรงอาบน้ำในช่วงเวลางานที่จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับ เราจะเริ่มงานแล้วก็จะมีชายเข้ามาใช้บริการโรงอาบน้ำคนแรก ส่วนคนที่สองจะมีคุณยายท่านหนึ่งได้เข้ามาที่โรงอาบน้ำ จะมีวิทยุดังขึ้นแล้วก็ประกาศถึงข่าวของเด็กผู้หญิงที่ได้หายตัวไป หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการ ไมเนะก็เลยทำการแอบงีบหลับหลังจากนั้นลูกค้าชายที่ชื่อว่าฟูตะนะครับได้ตกใจแล้วก็ตะโกนลั่นออกมาจากโรงอาบน้ำ มาอินะก็ได้เดินเข้าไปพบกับฟูตะที่ตกใจเหมือนเขาได้เห็นบางอย่างที่ห้องซาวน่าทำให้มาอินะนั้นได้เดินเข้าไปดูที่ห้องซาวน่าแล้วจะไม่พบอะไรนะครับ หลังจากนั้นมาอินะจะสังเกตว่าในข้างๆห้องซาวน่าจะมีประตูที่สามารถเข้าไปด้านในได้ เมื่อเช็คเสร็จแล้วไม่พบอะไร หลังจากนั้นก็ไปคุยกับฟูตะแล้วก็บอกว่ามันไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้นฟูตะก็เดินออกจากร้านทันทีครับ คุณยายที่เข้ามาอาบน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็บอกว่าสาวคนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะดูแลหนุ่มๆดีนะครับ หลังจากลูกค้าออกจากร้านหมดนะครับ เราต้องทำความสะอาดโรงอาบน้ำก่อนที่จะไปอาบน้ำนะครับ โดยจะมีรอยคราบพื้นสีดำๆที่อยู่ที่โรงอาบน้ำชายแล้วก็โรงอาบน้ำหญิง หลังจากที่ทำความเสร็จแล้ว ไมนะจะเริ่มเข้าไปอาบน้ำก่อนที่จะกลับหอพักนะครับ หลังจากนั้นจะมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมานะครับ เหมือนก็จะเป็นเสียงฝีเท้า แต่แท้จริงแล้วเป็นเสียงลิงที่ตะโกนออกมา ซึ่งเป็นลิงตัวเดียวกับเมื่อเช้านี้ที่ได้เข้ามาในโรงอาบน้ำแล้วก็ทำให้ไมนะตกใจนั่นเอง ในวันที่สองครับหลังจากที่ตื่นขึ้นมาไมนะจะสังเกตว่ารูแปลกๆนั้นเนี่ยมีผมที่ยาวขึ้นนะครับไมนะไม่ได้สนใจนะครับหลังจากนั้นเธอก็ได้ออกมาจากห้องแล้วก็เริ่มเข้าไปทำงานไมนะเดินมาที่โรงอาบน้ำจะได้พบกับคุณยายในเสื้อกันฝนที่ได้วางช่อดอกไม้สีขาวเธอชื่อว่ามัตสึโนะนะครับแล้วก็ยังปิดปากเงียบไม่ได้พูดอะไรนะครับหลังจากนั้นจะเป็นการเริ่มงานในวันที่สองที่จะมีหญิงสาวที่ชื่อว่าเดนโกะได้เข้ามาที่ร้านแล้วบอกว่าได้ลืมต่างหัวไว้ในโรงอาบน้ำเมื่อวานหลังจากนั้นจะมียากุซ่าเดินเข้ามาแล้วก็เขาจะขอให้ไมเนะไปเสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับเขาหลังจากที่เขาแช่น้ำไปสิบห้านาทีเราก็จะเริ่มทำงานต่อหลังจากนั้นก็จะมีหญิงสาวปริศนาได้ยืนที่หน้าประตูแล้วก็จะขอเข้าไปที่โรงอาบน้ำนะครับหลังจากนั้นเธอจะเดินออกมาซึ่งหลังจากที่พูดคุยกับยากุซ่าแล้วก็ปฏิเสธที่จะมาขอทำงานกับเขานะครับลูกค้าจะหมดไปนะครับแล้วก็จะเริ่มทำความสะอาดที่โรงอาบน้ำทันทีครับแต่พอเดินเข้าไปสักพักหนึ่งก็จะเกิดไฟดับขึ้นเราก็ต้องไปตามหาสาเหตุว่าทำไมไฟถึงดับซึ่งเราก็ได้รู้ความจริงว่าเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเดนโกะเป็นเจ้าของนะครับก็คือหญิงสาวที่แอบเดินเข้ามาที่ร้านก่อนหน้านี้นะครับได้ทำการดึงสายไฟที่โรงอาบน้ำของเราไปที่สายไฟของบ้านตัวเองครับแล้วก็ขโมยไฟของบ้านเราไปใช้ในการเปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมนั่นเองไมเนะเลยเดินเข้าไปที่ร้านแล้วก็แกล้งกดปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็หยิบกุญแจแล้วก็ไปปิดสวิตช์ไฟจากนั้นก็เริ่มทำความสะอาดทันทีครับแล้วทำการทำความสะอาดรอยผนังที่อยู่ตามห้องน้ำทั้งฝั่งชายแล้วก็ฝั่งหญิงนะครับจะมีภาพผู้หญิงที่อยู่ที่ห้องซาวน่านะครับที่เหมือนกับว่าจะเป็นรอยสีดำๆที่กำลังจ้องมองกับไมเนะอยู่นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มไปลงอาบน้ำนะครับเราจะได้เห็นผู้หญิงที่ยืนจ้องเราแล้วก็หายตัวไปนะครับเราได้สำรวจนะครับแล้วก็ได้พบว่ามีผู้หญิงได้กรีดร้องออกมาจากห้องที่อยู่ด้านหลังของโรงอาบน้ำอย่างปริศนานะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโรงอาบน้ำชายจะถูกปิดนะครับแล้วก็จะมีชายปริศนาได้สวดภาวนากับบางสิ่งบางอย่างครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่สามนะครับที่ไมนะก็จะมาตรวจสอบที่รูเส้นผมเหมือนเดิมแต่ว่าเส้นผมก็เริ่มจะยาวขึ้นเรื่อยๆฮะหลังจากที่ออกจากหอพักนะครับเธอก็จะสำรวจแล้วก็สังเกตเห็นถึงป้ายของแมวที่หายไปของร้านขายของชำและไมนะได้พบว่าลิงได้เจอก่อนอันนี้เนี่ยได้ตายอยู่ที่หน้าโรงอาบน้ำซะด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็เริ่มกลับไปทำงานครับวันนี้เนี่ยจะพบกับคุณยายสองคนที่เข้ามาเหมือนกับว่ายายสองคนนี้จะพูดประโยคเดียวกับประโยคแรกที่เจอกันในวันแรกหลังจากนั้นจะมีหมอผีมาขายรูปปั้นกระรอกสีทองนะครับซึ่งจะเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจออกไปแต่เรากลับปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขาขายราคาต้อง หนึ่งแสน เยนเขาก็จะออกไปจากร้านนะครับ ในวันนี้เราต้องไปซื้อเบกกิ้งโซดาที่ร้านขายของชำนะครับเราก็ได้รับโทรศัพท์ปริศนาในหมายเลขที่มีชื่อว่า แปดหนึ่งสอง ครับเราจะพบว่ามีชายขายมันฝรั่งจะขอให้เรานะตอบคำถามให้ถูกต้องไมเนะได้ทำการตอบคำถามได้ถูกต้องแล้วก็ได้มันฝรั่งมาเราได้ซื้อเบกกิ้งโซดานะครับแต่ว่าได้เจอกับป้าที่ชื่อว่าอูมิเกะนะครับซึ่งได้ขอให้เราเนี่ยไปตามหาแมวของเธอนะครับแล้วก็จะตบรางวัลให้อย่างงามซึ่งหลังจากนั้นเราจะเดินไปสำรวจที่ห้องน้ำผู้ชายที่อยู่ตรงบริเวณหอพักของเรานะครับจะมีชายที่ยืนเข้าห้องน้ำอยู่นะครับแต่ว่าก็ได้พบว่ามีแมวที่ตะโกนออกมาจากห้องส้วมนั่นเองพอเราเข้าไปช่วยแมวนะครับผู้ชายคนนั้นก็ได้หายตัวไปครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเอาแมวไปให้กับร้านขายของชำนะครับเราจะได้กุญแจแล้วก็ตุ๊กตามิโกะสุดหลอนมานะครับหลังจากนั้นเราจะทำการทิ้งตุ๊กตามิโกะเอาไว้ที่ถังขยะหลังจากนั้นเราเริ่มทำความสะอาดฝักบัวครับโดยใช้เบกกิ้งโซดาหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการทำความสะอาดจนเสร็จแล้วก็อาบน้ำนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่อาบน้ำอยู่เนี่ยไมเนะได้ส่องกระจกแล้วก็ได้พบกับผีที่พยายามจะเข้ามาจ้องจะเล่นเธอนะครับแต่ว่าเธอก็ได้เข้าไปที่ห้องซาวน่าต่อนะครับและเธอก็ได้พบกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับนั่นก็คือผีที่พยายามจะขัดขวางเธอนั่นเองนะครับ ในวันที่สี่นะครับรูก็เริ่มที่จะมีผมที่ยาวขึ้นนะครับไมเนะก็ได้ออกมาจากห้องแล้วก็ได้พบกับคุณยายเสื้อกันฝนสีม่วงนะครับที่โยมาซุโนะที่ได้นั่งเศร้าอยู่นะครับแล้วก็บอกว่านี่เป็นรูปเดียวที่ลูกสาวของฉันได้ถ่ายเอาไว้นะครับแล้วก็น่าจะมีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้ลูกสาวของเธอนั้นหายสาบสูญไปนะครับหลังจากนั้นเราจะเดินไปที่วัดพูดคุยกับพระหลวงพ่อเนี่ยก็ได้บอกว่าขอพรโดยการจ่ายเงินสิ่งชั่วร้ายเนี่ยจะถูกปัดเป่าออกไปนะครับแล้วก็สิ่งดีๆจะปกป้องเราหลังจากที่บริจาคเงินไปนั่นเองนะซึ่งหลังจากที่หลวงพ่อให้พรแล้วนะครับก็ได้บอกว่าเหมือนกับว่าเธอเนี่ยจะทำงานหนักจนเกินไปนะและเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ตามติดหลอกหลอนเธออยู่ซึ่งทำให้หลังจากนั้นหลวงพ่อก็เริ่มทำการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับเรานะหลังจากนั้นก็จะเริ่มไปที่โรงอาบน้ำแล้วก็เริ่มทำงานในวันที่สี่ครับในวันนี้แม่ลูกคู่หนึ่งจะเดินเข้ามาที่โรงอาบน้ำและอยู่ดีลูกของเขาได้ตะโกนลั่นออกมาว่าตอนนี้ได้บาดเจ็บสาหัสนะครับเราจะเห็นเหมือนจะมีรอยเลือดอยู่ที่มือเด็กคนนี้นะครับเราเลยทำการไปหยิบกล่องปฐมพยาบาลที่โรงอาบน้ำผู้หญิงนะครับแต่ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะหายตัวไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไมเนะจะมาปฐมพยาบาลให้กับเด็กคนนี้นะครับซึ่งเด็กคนนี้ได้เผยความจริงว่าคุณแม่เอามือลูกไปแหย่ที่พัดลมนะครับจนทำให้เลือดออกแต่ว่าพอเรากลับมาที่เคาน์เตอร์นะครับคุณแม่ก็มาตะโกนว่าเรานะครับแล้วก็บอกว่าทำให้ลูกเขาเนี่ยบาดเจ็บนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับอยู่ดีๆจะมีเสียงตะโกนดังจากห้องน้ำผู้หญิงนะครับนั่นก็คือฟูตะที่ได้ขอร้องให้เราไปหยิบทิชชู่ให้กับเขานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการหยิบทิชชู่ให้กับเขาแล้วก็เขาจะออกไปจากร้านนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดท่อหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มทำการอาบน้ำครับซึ่งในวันนี้ผีผู้หญิงผมยาวจะเล่นหนักที่สุดนะครับนั่นก็คือการที่พาไมเนะเข้าไปสู่โลกสีแดงของเธอครับ jump scare ไมเนะอย่างสุดน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับเหมือนกับว่าไมเนะเนี่ยจะถูกลากลงไปสู่อ่างน้ำนะครับแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าตอนนี้ไมนะได้หายตัวไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อความของน้องสาวของไมนะครับที่ชื่อว่าเอรินะได้ทำการบอกว่าพี่สาวของฉันได้หายตัวไปหลังจากที่ทำงานที่โรงอาบน้ำที่ต่างจังหวัดแล้วเธอก็เป็นห่วงนะครับก็เลยเดินทางไปที่หอพักของไมนะซึ่งเอรินะได้เดินทางมากับมาโฮที่ได้บอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้ติดต่อมาที่มาโฮซึ่งหลังจากนั้นมาโฮก็จะเดินทางออกไปนะครับหลังจากที่ส่งเอรินะมาที่หอพักของพี่สาวตัวเองซึ่งเอรินะจะสังเกตว่าพี่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับเพราะว่ารถยังจอดอยู่ซึ่งหลังจากที่เข้าไปเคาะประตูหมายเลขห้องสองศูนย์สามเจ้าของหอพักจะโผล่ออกมาแล้วก็บอกว่าพี่สาวของพี่สาวของเธอได้เดินทางไปที่ต่างจังหวัดกับเพื่อนเมื่อตะกี้นี้เองหลังจากนั้นเจ้าของหอพักก็ชวนให้เอรินะมาทำงานแลกกับที่พักฟรีนะครับเพื่อรอพี่สาวกลับมาซึ่งเอรินะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นงานที่สนุกดีนะครับแล้วก็ได้ที่พักฟรีด้วยเอรินะก็เลยได้กุญแจหมายเลขห้องสองศูนย์ห้ามาครับซึ่งในห้องสองศูนย์ห้าเนี่ยมันก็มีรูที่ทะลุถึงกันด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่มีเส้นผมวางอยู่นะครับซึ่งเอรินะก็วางกระเป๋าแล้วก็ได้พบว่ามันมีตุ๊กตามิโกะที่มีรอยเลือดอยู่นะครับซึ่งเอรินะเนี่ยก็ได้วางเอาตุ๊กตามิโกะไปทิ้งที่ถังขยะที่ตรงบริเวณโรงอาบน้ำนะหลังจากนั้นเอรินะก็จะเริ่มมาทำงานที่โรงอาบน้ำในวันแรกนะเอรินะจะได้พบกับชายที่เหมือนกับว่าจะมีการตั้งป้ายประกาศจับนะครับได้เข้ามาอาบน้ำโดยทำการมอบเงินห้าเยนให้กับเธอนะครับซึ่งเธอไม่สามารถที่จะโยนลงไปในกล่องหนึ่งร้อยเยนได้เธอถึงเก็บไว้กับตัวนะครับจากนั้นจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอาบน้ำนะครับซึ่งเอรินาก็พบว่ามันก็เหมือนกับมีภาพหลอนบางอย่างนะครับที่ทำให้เธอได้เห็นหน้าตาของพี่สาวเธอแล้วก็นิ่งเงียบไปนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปในโรงอาบน้ำฝ่ายผู้หญิงนั่นเองซึ่งหลังจากที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ได้พบว่าเป็นลูกค้าคนเดิมนะครับที่ได้บอกกับเธอว่าเหมือนกับว่าโรงอาบน้ำที่นี่นะครับเครื่องทำความร้อนจะเสียนะครับทำให้เอลินาต้องเดินออกไปสำรวจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้พบกับคุณยายเสื้อกันฝนคุณมาซึโนะได้บอกว่าให้คุณเนี่ยรีบออกไปจากที่นี่นะครับเพราะว่ายังพอมีเวลาอยู่ซึ่งหลังจากนั้นเราจะเข้าไปในห้องด้านในโรงอาบน้ำฝั่งชายจะมีจุดตรงที่ทำความร้อนอยู่นะครับเราต้องตามหาฟืนแล้วก็ได้พบว่ามันจะมีประตูที่มีการปิดกั้นเอาไว้อยู่นะครับที่ต้องหากุญแจมาเปิดนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นฉากจบของเกมนะครับที่จะเป็นฉากจบแบบแยกคือเราไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเอรินะจะเอาฟืนที่อยู่ที่วัดนะครับมาใช้งานให้น้ำกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่น้ำร้อนแล้วเนี่ยแล้วก็เดินเข้าไปที่โรงอาบน้ำฝั่งหญิงนะครับแล้วก็ได้พบว่าเธอได้พบกับพี่สาวไมน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้วิ่งหายไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์เป็นภาพตัดขึ้นมาและเข้าไปสู่โลกสีแดงอีกครั้งหนึ่งครับและครั้งนี้จะมีเวลานับถอยหลังห้านาทีให้เราทำการวางสิ่งของให้ถูกต้องนะครับเรารอเวลาเกินห้านาทีไปนะครับอยู่ดีผีสาวจะโผล่ขึ้นมา jump scare เรานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องทำการวิ่งหนีออกไปแล้วก็เข้าไปในห้องสองศูนย์ห้านะครับ หลังจากนั้นเอริน่าก็จะวิ่งหนีสุดชีวิตนะครับที่จะไปเจอกับห้องสองศูนย์ห้าครับหลังจากที่เธอได้เข้าไปในห้องเนี่ยเธอก็ได้พบกับผีที่ jump scare เธออีกครั้งหนึ่งนะครับเอริน่าจะหมดสตินะครับแล้วก็จะตื่นขึ้นมาเหมือนกับจะมีใครลากเธอไปนะครับซึ่งนั่นก็คือเจ้าของหอพักแล้วก็หลวงพ่อนะครับที่ได้ทำการทำพิธีบางอย่างแล้วทำให้เธอนั้นเนี่ยได้เข้าไปพบกับพิธีกรรมที่เหมือนกับจะมีการสังเวยเลือดด้วยนะครับ หลังจากนั้นผีผู้หญิงที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้นะครับก็จะปรากฏตัวออกมาแล้วก็ทำการจัดการทุกคนในโรงอาบน้ำนะครับเธอก็เดินออกมาอยู่ที่หน้าโรงอาบน้ำนั่นเองนะ ในฉากจบแบบที่สองนะครับคือฉากจบที่เรารู้ความจริงทั้งหมดนะครับนั่นคือฉากจบที่เอรินะจะได้พบกับเบาะแสบางอย่างนะครับที่เธอได้เริ่มสำรวจแล้วก็พบกับกุญแจหมายเลขสองศูนย์สามซึ่งเป็นห้องของพี่เธอหลังจากนั้นเอรินะจะเอาเงินห้าเยนที่ชายสวมหมวกได้ให้เธอไปบริจาคที่วัดนะครับเพื่อปกป้องสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายเธอนะครับจะมีชิ้นส่วนกระดาษหน้าหนังสือพิมพ์วางหลังจากนั้นให้เดินเข้าไปที่ห้องหมายเลขสองศูนย์สามนะครับเราจะได้พบกับตุ๊กตามิโกะที่ถือกระดาษหนังสือพิมพ์อีกชิ้นหนึ่งเอาไว้ซึ่งเราจะดึงที่นอนออกมาแล้วก็จะพบว่ามันจะมีกระดาษโน้ตแล้วก็หน้าหนังสือพิมพ์อีกชิ้นส่วนหนึ่งที่เราสามารถอ่านข้อมูลของหนังสือพิมพ์ได้แล้วนะครับจะมีผู้หญิงประมาณวัยยี่สิบปีได้หายตัวไปที่โรงอาบน้ำซึ่งนั่นก็คือโยโกะอิโนะคุโบะนะครับซึ่งเป็นหญิงสาวที่อายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งผมจะขอเรียกว่าโยโกะคือโยโกะเนี่ยเข้าไปทำงานที่โรงอาบน้ำซึ่งเธอเนี่ยได้เดินเข้าไปอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็มีรายงานว่ามีการแจ้งกับตำรวจนะครับว่าเธอไม่ได้กลับบ้านในวันนั้นซึ่งนั่นน่าจะเป็นวันที่ตำรวจนั้นได้ออกไปตามหาเธอในวันที่สิบมกราคมนะครับซึ่งไม่มีใครพบเธอนั่นเองนะครับซึ่งในกระดาษด้านหลังของหนังสือพิมพ์เนี่ยยังมีการเขียนไว้ว่าให้เข้าไปสำรวจตรงเถ้าถ่านซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้พบกับกระดาษโน้ตอีกแผ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระดาษโน้ตที่โยโกะได้เขียนไดอารี่เอาไว้นะครับซึ่งเป็นไดอารี่ที่ตัดพ้อถึงสิ่งที่เธอเจอนะครับนั่นก็คือว่าทำไมทุกคนถึงเกลียดโยโกะกันหมดนะครับชีวิตของโยโกะเริ่มแย่ลงหลังจากที่เข้าไปในวัดก็ได้พบกับชายคนหนึ่งนะครับที่ดูแลเขารักเขาแล้วก็บอกว่าให้เก็บความสัมพันธ์แบบลับๆนี้เอาไว้นะครับซึ่งโยโกะก็ไม่พอใจว่าทำไมต้องเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆด้วยฉันแค่อยากจะอยู่กับเขาจนกว่าจะได้มีความสุขกับเขานะครับซึ่งเหมือนกับจะเป็นโน้ตไดอารี่ที่เขียนถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเนี่ยห่วงมากๆนั่นเอง เราก็จะเอาที่หนีบนะครับไปสำรวจที่ตรงบริเวณเตาไฟเราจะได้พบกับกุญแจหลังประตูของโรงอาบน้ำที่ถูกล็อกเอาไว้นะหลังจากนั้นเราจะเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จะพบกับทางใต้ดินที่จะได้พบกับกระดาษโน้ตสามใบครับซึ่งเป็นจดหมายของเจ้าของหอพักนะครับที่เขียนว่าเจ้าของหอพักกลัวที่จะตายถ้าไม่ช่วยหลวงพ่อนะครับที่จะพาหญิงสาวสวยมาทำงานที่โรงอาบน้ำนะครับเพื่อทำการวางแผนในการทำสิ่งที่เรียกว่าการทำพิธีกรรมบางอย่างนะครับซึ่งเจ้าของหอพักต้องร่วมมือกับหลวงพ่อนะครับในการทำพิธีกรรมนี้นะครับไม่งั้นเขาจะต้องตายนั่นเองนะฮะซึ่งพิธีกรรมนั้นนะครับนั่นก็คือการอัญเชิญปีศาจอุบุมะนะครับซึ่งเป็นโยไคผู้หญิงท้องแก่นะครับที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ตายระหว่างท้องครับ ซึ่งพิธีกรรมนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในเกมครับที่เป็นการบูชายัญหญิงสาวทั้งสามคนด้วยเลือดนะครับและคำสาปจะถูกเปิดออกนะครับและทำให้มีบางสิ่งบางอย่างกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีกระดาษโน้ตอีกอันนึงนะครับที่ได้บอกถึงขั้นตอนในการทำพิธีกรรมครับนั่นน่าจะเป็นตัวละครโยโกะนะครับให้ผู้หญิงเกิดความรักแล้วก็ตั้งครรภ์กับเธอหลังจากนั้นก็เริ่มสังหารเธอนะแล้วก็ทำการจัดการลูกแล้วก็จัดการขังเธอไว้ที่โรงอาบน้ำนะครับเสร็จแล้วก็หลอกล่อผู้หญิงอีกสามคนมาทำการบูชายัญตามคำร้องขอนะครับซึ่งการบูชายัญของสาวทั้งสามคนนะครับคนแรกน่าจะเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าโยโกะครับคนที่สองที่ก็คือไมเนะแล้วก็คือพี่สาวของเอรินะนะครับแล้วก็คนที่สามก็คือเอรินะนั่นเองนะซึ่งเราได้พบความจริงของพิธีกรรมนี้ซะก่อนนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้พบกับชายปริศนาที่ถูกจับมัดแล้วก็ถูกล่ามโซ่เอาไว้นะครับเราเลือกที่จะช่วยตัดโซ่ให้กับผู้ชายคนนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะเดินออกมาแล้วก็ทำภารกิจปกตินะครับนั่นก็คือเข้าไปใส่ฟืนแล้วก็เข้าไปคุยกับพี่สาวของเราเอริน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเจอกับฉากจบแบบเดิมครับนั่นก็คือฉากจบที่ผีจะมา jump scare เอริน่าที่หมายเลขห้อง สองศูนย์ห้า นะครับแต่ว่าฉากจบจะเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่เอริน่าได้ถูกลากมาอยู่ที่โรงอาบน้ำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยชายที่เราได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้นะครับก็ได้สาดน้ำมันใส่พระแล้วก็เจ้าของหอพักนะครับทำให้โรงอาบน้ำนะครับเกิดไฟไหม้นะครับแต่ว่าชายที่ถูกขังเนี่ยได้ลากเราออกมาที่โรงอาบน้ำนะครับแล้วคนที่ช่วยเหลือเราเนี่ยก็คือคุณยายมัตสึโนะนะครับซึ่งเป็นยายเสื้อกันฝนสีม่วงนั่นเอง หลังจากนั้นเอรินะจะฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลพร้อมกับเจอกับคุณตำรวจแล้วก็คุณหมอนะครับที่บอกว่าร่างกายของเอรินะเนี่ยมีแค่กระดูกหักเท่านั้นนะครับตำรวจก็เริ่มสอบถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเมื่อคืนที่เธอหมดสติที่เมืองต่างจังหวัดนั้นคืออะไรนะครับเอรินะก็ถูกส่งมาโรงพยาบาลทันทีหลังจากที่เกิดไฟไหม้นะครับเอรินะอธิบายสถานการณ์ทุกอย่างในโรงอาบน้ำให้กับคุณตำรวจทราบนะแต่คุณตำรวจบอกว่าไม่น่าจะมีใครที่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แล้วนะครับเนื่องจากว่าไม่มีใครรอดออกไปจากหมู่บ้านนี้ตั้งนานแล้วซึ่งส่งผลทำให้เอรินะที่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับผู้คนที่อยู่ในเมืองก็เริ่มที่จะสับสนแล้วก็เวียนหัวไปนะครับแล้วก็มาประติดประต่อข้อมูลนะครับว่าคุณยายที่ได้มาช่วยเหลือเธอนะครับคนที่ติดต่อรถเฉินมารับเธอไปที่โรงพยาบาลแต่สิ่งที่แปลกก็คือว่าอยู่ดีๆก็มีไฟไหม้นะครับนั่นก็คือเหมือนกับว่าชายที่เอลินะได้ช่วยเหลือเขาไว้เนี่ยได้ทำการช่วยเหลือเอลินะแล้วก็พาออกมาที่โรงอาบน้ำนะครับก่อนที่จะเกิดไฟไหม้แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าหลวงพ่อกับเจ้าของหอพักเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันในการที่จะนำตัวเธอไปเป็นหนึ่งในเครื่องสังเวยของผีนั่นเองนะซึ่งเอลินะก็ยังสงสัยว่าผู้ชายคนนั้นได้หายตัวไปไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือทำไมเอรินะถึงเดินทางไปที่โรงอาบน้ำเธอไม่สามารถทราบสาเหตุได้นะครับแล้วสิ่งสำคัญที่เธอได้ไปที่โรงอาบน้ำนั้นคืออะไรนะครับแล้วรวมไปถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยมาอินะคือใครกันแน่นะครับและที่สำคัญก็คือสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของผีโยโกะจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งเธอก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะและนี่ก็เป็นฉากจบของเกม The Bathhouse นะครับซึ่งผมจะมาวิเคราะห์กันสั้นๆนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงกับไม่เกิดขึ้นจริงบ้างนะคนที่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าน่าจะเคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมร้ายๆเกิดขึ้นที่โรงอาบน้ำแห่งนี้นะครับแต่ว่าหญิงสาวที่ถูกนำมาทำพิธีกรรมนะครับอาจจะถูกสะกดจิตนะครับแล้วก็ทำให้หรือว่าหลวงพ่อเนี่ยได้ทำการทำพิธีนะครับโดยการหลอกล่อให้เจ้าของหอพักพาทุกคนนะครับที่เป็นหญิงสาวในการทำพิธีกรรมมาอยู่ที่หอพักแล้วก็เริ่มทำสิ่งต่างๆนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ในโรงอาบน้ำทั้งหมดนะครับจะทำพฤติกรรมซ้ำๆกันเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นคุณยายที่ได้เข้ามาอาบน้ำจะสังเกตได้ว่าจะมีการพูดประโยคซ้ำแบบเดิมด้วยนะครับมีคนจริงๆที่อยู่ในหมู่บ้านนี้สามคนเท่านั้นนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อเจ้าของหอพักแล้วก็คุณยายมัตสึโนะนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับอย่างไมนะแล้วก็เอรินะรวมไปถึงมาโฮเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสามคนนะครับที่เข้ามาเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่น่ากลัวนั่นและสุดท้ายครับนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่านั่นเป็นแผนนะครับที่เหมือนกับเป็นการสะกดจิตในช่วงแรกเหมือนกับต้องการให้น้องสาวอย่างเอรินะมีเป้าหมายในการตามหาพี่สาวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการสร้างภาพหลอนของพี่สาวขึ้นมานะครับแล้วก็หลอกล่อให้เธอเนี่ยเข้าไปทำพฤติกรรมต่างๆจนสุดท้ายแล้วเธอก็ถูก jump scare แล้วก็ถูกพระแล้วก็ถูกทางเจ้าของหอพักนั้นร่วมมือกันในการจัดการเธอนั่นเองนะครับ แต่โชคดีที่เอรินะได้รับการช่วยเหลือจากชายที่เธอได้ช่วยปลดปล่อยเขานั่นเองนะครับผมส่วนพิธีกรรมที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นคำสาปที่ทั้งหลวงพ่อแล้วก็เจ้าของหอพักนะครับต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระโดยการที่ต้องหาผู้หญิงสามคนมาเป็นเครื่องสังเวยนั่นเองนะครับผู้หญิงคนแรกนะครับก็คือโยโกะส่วนคนที่สองผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมาอินะนี่แหละครับส่วนคนที่สามคือเอรินะนั่นเองนะครับแล้วใครคือคนแรกเริ่มที่สุดนะครับที่ได้มีการอาฆาตแล้วก็มีการตั้งคำสาปนี้ขึ้นมาครับผมคิดว่าน่าจะเป็นหลานคุณป้าใส่เสื้อกันฝนสีม่วงนะครับหรือว่าคุณมาสึโนะนั่นเองที่ได้เปิดเผยรูปภาพของลูกสาวตัวเองในตอนที่พูดคุยกับมาอินะนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นในส่วนของฉากจบแล้วก็บทสรุปของเกม The Bathhouse นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะครับสามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูสรุปในเรื่องของค่าย Chilla art ได้ที่ลิงก์คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็จะมีการทำ playlist ไว้ให้นะครับก็จะมีในเรื่องต่างๆที่ผมเคยสรุปเอาไว้แล้วนะครับก็สามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้นั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาของสวัสดีครับ